สวัสดีครับท่านผู้ชม Notebookspec ที วี นำมาพบกับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของโน๊ตบุ๊คครับ ซึ่งสิ่งที่อยู่คู่กับโน๊ตบุ๊คเพื่อนคู่ใจของเราเนี่ยฮะก็คือแบตเตอรี่ แต่ละคนก็จะมีการถนอมแตกต่างกันไปครับ ซึ่งอาจจะถูกบ้างผิดบ้างครับ วันนี้ Notebookspec ที วี จึงขอแนะนำสามวิธีการที่ถูกต้องครับ ซึ่งอาจจะมีความเข้าใจผิดในตัวของมัน อย่างแรกครับ ความเข้าใจที่บอกว่าการปล่อยให้แบตเตอรี่หมดก่อนแล้วค่อยชาร์จ ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดมาสำหรับแบตเตอรี่แล้วครับ หากได้รับความร้อนนานๆ ก็จะอายุสั้นลงนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้แบตเตอรี่อยู่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเด็ดขาดครับ ซึ่งถ้าจะให้ดีควรอยู่ในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเสียบชาร์จ พอยิ่งแบตเหลือน้อยการชาร์จยิ่งนานจะทำให้แบตเตอรี่เกิดความร้อนมากขึ้นนะฮะ จะทำให้แบตเสื่อมเร็วได้ง่ายขึ้น อย่างที่สองครับ ความเชื่อที่บอกว่าการถอดแบตเตอรี่ออกขณะเล่นเกมหรือเวลาอยู่บ้านควรทำเนี่ยฮะ คือเป็นสิ่งที่ผิดมหันต์นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราถอดแบตเตอรี่แล้วเสียบสายไฟอย่างเดียวเนี่ยฮะ เมื่อเกิดปัญหาไฟดับหรือไฟกระชากขึ้นมาแล้วเนี่ย จะทำให้โน๊ตบุ๊คของเราเสียหายอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับการใช้งานของแบตเตอรี่มีอายุยืดมากขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นนะถือว่าไม่คุ้มกันเลยครับกับสิ่งที่เสียไป อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือขณะที่เราเล่นเกมนั้นครับ โน๊ตบุ๊คต้องการการทำงานที่มีประสิทธิภาพคือมีไฟเลี้ยงตลอดเวลา ถ้าเราเสียบแบตเตอรี่แต่ถอดสายชาร์จครับ จะเล่นเกมยังไงก็ไม่สนุกแน่นอน เพราะโน๊ตบุ๊คของเราจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานทันทีครับ อย่างที่สามครับ การถอดแบตเตอรี่เก็บไว้ครับ และเราเนี่ยไม่ใช้มันจะไม่เสื่อม นี่ก็ถือว่าเป็นการคิดที่ผิดนะฮะ เพราะแบตเตอรี่ทุกอันครับ เรียกได้ว่าเสื่อมตั้งแต่ออกมาจากโรงงานแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดจะซื้อเก็บไว้นะฮะ หรือว่าถอดแบตเตอรี่เก็บไว้ในที่เย็นหรือชาร์จไฟให้เต็มแล้วเก็บไว้นี่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ การทำแบบนี้อาจจะทำให้แบตเตอรี่ของเพื่อนๆสิ้นใจก่อนที่โน๊ตบุ๊คตัวโปรดของท่านจะเสียไปซะอีก ซึ่งอายุของแบตเตอรี่ทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปีหรืออาจจะน้อยหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ โน๊ตบุ๊คหนึ่งเครื่องกับแบตเตอรี่สองลูกคืออัตราส่วนที่ดีที่สุดนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดที่ Notebookspec ที วี นำมาฝากกันครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรสอบถามหรือว่าแนะนำครับ ทีมงานยินดีเลยนะครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ Notebookspec แล้วก็ Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ